โอ้โหเดินเป็นนางงามกันเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
คิดถึง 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 ล้อเล่นคิดถึงเหมือนกัน
แม้จะตกอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้ ตกอยู่แล้ว
นี่เรามาร้องเพลงอะไรเนี่ย
อะไรนะ
นี่เรียกขึ้นมาทำอะไรเนี่ย
ร้องเพลงด้วยกันไง
เพลงอะไร
อยู่คนเดียวมันเหงา
เพลงอะไรวะอยู่คนเดียวมันเหงา
หมายถึงว่าทีนี้อยู่คนเดียวบนเวทีเนี่ยมันเหงา
อ๋ ออยู่คนเดียวบนเวทีพี่นี่นักดนตรีเยอะแยะเลย
นี่มีตั้งหลายคน
แฟนคลับอีกตั้งเยอะแยะ
ใช่
ยังเหงาอีกเหรอซี
ก็คิดถึงพี่ตั้มไง
ได้ข่าวว่าก็อยู่กันทั้งวันนะวันนี้ <laughs> นะฮะวันนี้พวกเราจะขึ้นมา
ครับ
ร้องเพลงสิพี่
ฮะเอาไม่ได้เล่นตลกเอานี่พี่ผิดเหรอเนี่ย
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลง
เอานึกว่าพี่เอาให้ขึ้นมาเล่นตลกตกใจ
ไม่ใช่มาร้องเพลง
อ๋อ
ใช่
ได้ครับถ้างั้นมาเจอโชว์นี้เลยดีกว่า
ครับผม
ค่ะ ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งอยากแกล้งหลอกและรู้ว่าเธอจะบอกฉันที่เสียใจ
เขาทิ้งไปแล้วเธอก็บอกให้เธอเริ่มใหม่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันเริ่มที่อยากเริ่มใหม่แล้วเธอ
รักกัน เธอ แสนดี เธอ บ่อยๆ ถูกเข้าที่อย่างนี้โอ้ เราว่าคนเราถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันก็เศร้าแค่เธอมันไว้ไปกันกันมาเจอกันกันบ้างจะหากเป็นคนที่ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ แล้วถ้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่เริ่มใหม่หัวใจจะไว้ไม่เริ่มตั้งแต่เช้าไปเช้าไป ถูกเข้าที่อย่างนี้โอ้ เราว่าคนเหงาถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าแค่เธอมันไว้ไปกันกันมาเจอกันบ้างเธอหากมันผิดให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
คนกำลังเหงาขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ระวังคนเหงาถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดมันไว้ไปกัน มาเศร้ากันบ้างถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนเหงาถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดมันไว้ไปกัน มาเศร้ากันบ้างถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
เป็นไงครับขาแดน
ฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่
ยังสบายดีนะ
สบายสบาย
ยังกลับไปเลี้ยงลูกไหวนะ
ไหวกูมือมาก่อน
โอเค
เป็นไงคะ มือสั่น
อะไร
ไม่เป็นไร
มือสั่นเลย
อ๋อ มือสั่นนี่ตื่นเต้นที่ไม่ได้มาเจอทุกคนดี่ใจครับ
ใช
ใช่ครับ
ผม เดี๋ยวพอเงียบก็เงียบเลย
<laughs> โอเค
อยากฟังเพลงและอยากฟังใครร้องคนต่อไปดีกว่า
คง
เออ
ใครนะ อ๋อพี่ตั้มได้ยินชัดเลยลงไป
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ผิดแล้วพี่ผิดแล้ว
เฮ้ยพี่ได้ยินอ่ะ
ร้องไปแล้วจะร้องอีกเหรอไม่เบื่อไม่แพ้ไม่
ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมพี่อะไรนะ เห็นไหมไป
พี่เต้
ไปไหน
เลย
พี่เต้พี่เต้เขาบอกว่า
พี่
อ๋อ
พี่เต้เขาบอกพี่เต้ครับ
พี่เต้ อ่า
พี่เต้เหรอ
ใช่
แล้วใช่พี่เต้ไหมขึ้นต่อไปคนต่อไป
ใช่ ใช่ใช่
ก็ใช่สิคะ
ใช่ครับ
พี่เต้เนี่ยเขาเคยร้องเพลงไว้เพลงหนึ่งที่มูนสตาร์แล้วแบบคนเนี่ยจดจำมากเลยเพลงนี้
คือเรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับ
ใช่
ใช่
คนไทยทั้ง
ใช่
อ๋อคือ
ประเทศจริงๆครับผม
แจ้งเกิดด้วยเพลงนี้เลย
ใช่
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 เลยนี่ท่านี้เลยท่านี้เลย
อ๋อรู้ละรู้ละ
รู้ไหมครับเพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
โอเคนะคะ
พี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละเพลง
คนละเพลงเหรอ
ใช่
เพลงอะไรอ่ะ
ร้องร้องนี่ ไม่ร้อง
เชิญเลยดีกว่าอยากรู้
โอ เค
อยากรู้เนี่ยคาใจมากเลย
อ่ะถ้าอยากรู้ก็ไปชมกันเลยค่ะ